สวัสดีพี่น้องนะครับท่านผู้ชม ที่เคารพครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม ยังพาพี่น้องมาชมที่บ่อ ของทีมงาน เอ็มครับวันนี้ สองคันครับ บอกกันว่ารถ หกล้อหลายคันครับมาวิ่งงานที่นี่นะครับ เอ่อ นี่ครับหลายคันครับ มาโอ้ ดูคันนี้ คันนี้เป็นหัว <coughs> เป็นรถ น่าจะเป็นรถเปลี่ยนหัวมาครับ อ่า อันนี้นี่ โอ้ รถหล่อก็เยอะ ตักสองคันครับ ตักกันสองคัน โอ้อันนี้ยางเก่าตัวนี้ อืม นี่ยางเก้าครับ ทีมงานสุขสันต์ฟิล์มก็มาร่วมครับ สิบกว่าคันนะครับ รถแมคโครก็ตักสองคันนะครับ โอ้วุ่นวายเลยครับ <laughs> วุ่นวายเลย หลายๆคัน โอ้ดูคันนี้หัวมันเล็กๆยังไงไม่รู้ครับ สวัสดีครับ <laughs> เบิ่งหลายจนไล่ตาครับพี่น้อง พาพากันเศร้าอยู่นี่เลย นอนอยู่ในบ่อเลย อืม เออเข่าทีละสองคันเลยครับ เออ จะได้เห็นสองทีมมาสองคันเนาะ อืม ฮุนไดครับผมกับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์โชเฟอร์มั้งก่อน มันมือลอยหรอวะแต่ละมือนี่ อืมดูคันนี้ครับ นี่ เป็นหัวเมกาครับ แต่ว่า คันหน้านี่เป็น มันเป็นคานแคบนะครับคล้ายๆกับอู้หรือว่าเขาหัวกว้างมาวางครับใช่ครับผม เอาหัวกว้างมาวางครับ เอฟ ซี เอฟ อี เอฟ จี แปด เจ ครับหัว แปด เจ เป็นหัวของหกล้อใหญ่ครับมาวางครับ มันก็เลยเป็นสภาพอย่างที่เห็นครับพี่น้อง โอ้ เอาไปทำเป็นยางก้าวสวยเลยคันนี้ครับ อืม ตรงนี้น่าจะใกล้หมดแล้วครับ น่าจะไปเอาด้วยกันใกล้ๆกันนั่น จะได้ดูการประชันงานกันระหว่าง เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี กับ Hyundai รีดหลังด้วย เป็นไหนโชเฟอร์
เกิดไม่ได้
เป็นรอยไปมือเป็นรอยไป
ฮะ
มือเป็นรอยไป
วายเน่าครับแต่ละเมื่อ
ฮะ
ระดับไหลนั่ง
<laughs> บ่ได้เศร้าอย่างเดียวเลยเห็นปะ
ไม่ได้เล่าเลยครับ
<laughs> โอ
เดี๋ย้วหามองยืนยันตักไม่ก่อน
ย <laughs> บอกเขาแกเอาสองร้อยมามันยังไป ตักเต็มไง บวยใส่บวยใส่รถด้วย
อีกันนิดหน่อย
<laughs> รถ รถดำเยอะครับผมก็อย่างนี้เลยครับ รถดำเยอะแล้วเป็นถ้าเป็นรถ รถเล็กครับ ก็เหนื่อยหน่อยครับ ถ้าได้ตักตลอดแบบนี้นี่สองร้อยดีกว่าครับ ถ้าตัก ต่อเนื่องนะครับ รถดำเยอะๆครับรถสองร้อยดีกว่าตักง่ายดีนะครับ เต็มไว สองร้อยเนี่ยก็งัดบวยเอาบวยเอาครับพี่น้องซี่ตักหาตักก็เต็มครับ แต่ถ้าร้อยยี่หรือไม่ก็ขนาดเล็กแบบนี้ก็จะ ใส่ หลายบุ้งกีครับ ทำให้คนขับนี่เหนื่อยครับ อ่ะ อันนี้เป็น ของ ทีมงานเสียฟิล์มครับ สุขสันต์ฟิล์ม ได้ข่าวว่าเสียฟิล์มเอามาร่วมด้วยประมาณสี่คันครับ งานนี้ โอ้ฟันมาย่อมเปลี่ยนเลยว่ะ <laughs> ฟันครับ ฟันหมดแล้ว เป็นรถทดลองครับบริษัทให้มา ใช้งานครับแทนทดแทนคันที่เอาไป เข้าศูนย์นะครับ คันนี้ครับ ดินแข็งครับดิน อ๋อ คันนั้นทำไมมาเร็วจังครับ รถยี่สิบคันนี่ถือว่าเยอะไหมในการวิ่งระยะนี้ ถือว่าพอดีครับไม่เยอะครับ ใส่ประมาณ สี่คิวครับผม สี่ห้าคิวครับ มีคนคอมเมนต์ไปนะครับผมถามว่า คิวดินแน่นนี่ครับคิวดินแน่นเนี่ย คิวดินแน่นนี่ครับ สมมติว่าเราเราวัดให้มันเป็น ห้าคิวนะครับวัดจากตรงนี้ห้าคิวแล้วเอาเอาขึ้นมาขุดใส่รถดัมคันเดียวหมดไหม อ่า ห้าคิวนะครับที่ขุดขึ้นจากที่ดิน คิวดินแน่นนะครับ ให้มาใส่รถดำนี่หมดไหม อันนี้ก็คือมันแล้วแต่ดินครับผมมันแล้วแต่ดินด้วยนะครับ ถ้าเป็นดินแบบนี้นี่ ผมว่าไม่หมดนะ นี่ครับ สมมติว่า ความสูง นี่ครับอย่างตรงนี้นี่ผมมองดูความสูงได้ประมาณสองเมตรครับ ถ้าห้าคิวก็จะหน้ากว้างประมาณ กว้างสอง กว้างสองเมตรลึกสองเมตร ก็จะได้สี่คิวครับ อืม ก็จะได้สี่คิว ตักขึ้นรถดำคันเดียวไม่หมดครับ อืม แต่ถ้าเป็นดินทรายนี่หมดครับ ดินทราย ดินแบบนี้ครับถมงานออกเร็วครับ ถมที่ครับ ออกเร็ว แล้วก็ ปริมาณดินจะได้เยอะครับมันแน่นครับมันแน่นมันแข็งครับ สุขสันต์ฟิล์มครับมาอีกคันแล้วครับ เล่นแต่รถห้างนะครับเสียฟิล์ม โอ้ เบื้องไทยดังแป้งมาเลย กากบาทครับ <laughs> ถ้าตักนะครับ ถ้าตักก็เต็มเร็วน่าจะเป็นฮุนไดเต็มเร็วกว่าครับ เพราะว่า ปุ้งกี้ใหญ่กว่าครับ ถามว่า แรงม้ามันเท่ากันไหมครับ สูสีกันครับผม แรงม้าสูสีกันนะครับ เป็นรถไซส์ขนาดเดียวกันครับ ร้อยสี่สิบ ร้อยสามสิบห้าครับ ร้อยสามสิบนะครับ รถไซส์ที่ทำงานด้วยกันได้นะครับ แต่คันนี้ปุ้งกี้มันเล็กเกินไป โอ้ โอ้ ยังลั่นดีขนาดเลย โอ้ ปาดใส่เลย เจอดินกันแล้ว เร็วอยู่ครับ แต่ว่ามันปุ้งกีเล็กนะ แต่ว่าปุ้งกีใหญ่อย่างนี้ก็ ถ้าปุ้งกีใหญ่ก็คงจะยากกว่านี้นะ ว่ามันมันแน่นครับ ดินมันแน่น มันแข็งครับ อีกอย่างหนึ่งฟันมันก็หมดแล้วครับ เนี่ย มันฟันหมดครับ ถ้าเปลี่ยนฟันใหม่ <laughs> โอ้ย มาเลียตนเดี๋ยวเนาะ ถ้าฟันใหม่ก็ ก็จะดีกว่านี้ครับ ถ้าเป็นฟันใหม่ ดินไม่หนักครับ ดินอันนี้นี่เบาดีครับ แต่ว่าถมงานนี่ออกเร็วครับ เกตก็ไง ดันเทีเดียวเนี่ยฟงภาคนะครับ